ฝึกไปบ่นไป อี พี สิบสาม นะครับ ก็ทำไมผมถึงไม่ให้เพื่อนๆที่ผมเทรนนะครับ ไม่ว่าพี่ๆน้องๆครับ นับแคลอรี่นะครับ มาฟังเหตุผลกันครับ ทำไมผมไม่ให้น้องผมที่ฝึกนับแคลอรี่ครับผม ซึ่งจริงๆผมต้องถามคุณก่อนว่า ถ้าคุณนับแคลอรี่แล้วชีวิตคุณยั่งยืนผมให้คุณนับไปเลยครับผม แต่ในเมื่อชีวิต คนเราคนธรรมดาปกติอย่างเราก็คือเราไม่ใช่เป็นนักกีฬาอาชีพครับผม การนับแคลสำหรับเราคือมันไม่ยั่งยืนครับผม เอาแล้วจะเราจะมีวิธีการคำนวณสารอาหารยังไงครับผม เอาเดี๋ยวผมผมจะเล่าคลิปนี้ก็คือให้จบเลยนะครับผม คือทฤษฎีมันบอกว่า คนที่มีเปอร์เซ็นต์ไขมันเกิน สิบห้าถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผม การสังเคราะห์โปรตีนมันไม่มีประสิทธิภาพครับ ดังนั้น เขาจะให้ลดไขมันก่อนเป็นอันดับแรกครับผม คือลดไขมันให้ได้ สิบห้าถึงสิบเจ็ด มาก่อนครับผม เอาล่ะ เอาแล้วทีนี้ไม่นับแคลแล้วเราจะกินยังไงดีครับ คือตามทฤษฎีครับผม เขาจะให้คุณหาค่า ที ดี อี อี ครับผม ซึ่งทุกวันนี้มันมีแอปพลิเคชันครับผมที่ให้เราหาค่า ที ดี อี อี ครับผม ก็คือใส่อายุส่วนสูงน้ำหนัก อะไรแบบนี้แหละครับผม แล้วแอปมันจะคำนวณมาให้เป็นแคลอรี่ครับผม ว่าเรากินก็คือวันละกี่แคลครับผม ก็คือเขาก็จะบอกครับผมมาเป็นแคลอรี่ แล้วทีนี้เราก็คำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ครับ อาจจะไอ้คาร์โบไฮเดรตสี่สิบ โปรตีนสี่สิบ ไขมันยี่สิบ อะไรก็ว่ากันไปครับผม แล้วแต่ตามเป้าหมายครับผม อย่างเช่นเป้าหมายก็คือหุ่นผอมๆครับผมที่ต้องการสร้างกล้ามแบบ ectomorph ครับผมก็ ก็คือคาร์โบไฮเดรตสี่สิบ โปรตีนสี่สิบ ไขมันยี่สิบ ผมยกตัวอย่างนะครับผม อย่างเช่นก็คือหุ่นคริสฮีเรียนี่ครับผม หุ่นแบบคริสฮีเรียก็คือเป็น ectomorph ครับ หลักการทางวิทยาศาสตร์มันจะต้องกินให้เยอะกว่าค่า ที ดี อี ครับผม ก็คือสมมติว่าค่า ที ดี อี สองพัน ครับ เราก็จะกินประมาณสัก สองพันห้าร้อย ครับผม หรือสามารถกินเยอะกว่านั้นได้ครับผม แต่เขาจะไม่ให้ดีดก็คือแบบ จาก สองพัน ปุ๊บดีดเป็น สามพัน สี่พัน ก็คือเขาจะไม่ให้ดีดแบบนั้นครับ เขาจะให้ค่อยๆขึ้นครับผม สังเกตร่างกายครับผม ก็คือให้ส่องตัวเองดูในกระจกครับ เอาล่ะ ก็คือสำหรับแนวทางของผมแบบง่ายๆนะครับผม ใครที่มีรูปร่างแบบคริสฮีเรียครับผม ก็คือหุ่นเป็น ectomorph ก็คือผอมๆครับผม ไขมันแทบไม่มีครับผม วิธีการง่ายๆของผมก็คือให้คุณให้คุณกินสารอาหารให้ครบครับ ก็คือ มีคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน แล้วก็ก็คือมีกากใยจากผักไฟเบอร์ครับผม แล้วทีนี้ส่วนที่จะทำให้น้ำหนักคุณขึ้นก็คือเป็นส่วนของแคลอรี่ครับผม แต่ทีนี้ก็คือเมื่อเรากินสารอาหารครบแล้ว สิ่งที่เราจะต้องเพิ่มก็คือในส่วนของคาร์โบไฮเดรตครับผม แต่คุณจะต้องกินสารอาหารให้ครบก่อนนะครับผม แล้วเราสามารถ เพิ่มได้ยังไง เอาง่ายๆครับ เราก็กินคาร์โบไฮเดรตเยอะกว่าในอดีตครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นก็คือในในอดีตคุณอาจจะกินข้าวสองจาน คุณก็จะเพิ่มไปมื้อละจานก็เป็นเป็นมื้อละสองจานก็เป็นเอาวันหนึ่งสี่จานห้าจานก็ยังได้เลยครับผม ส่วนรูปแบบการฝึกก็คือฝึกพื้นฐาน Compound Exercise ฝึกกันหมดฝึกฝึกเหมือนกันหมดครับ ไม่ว่ารูปร่างจะเป็นแบบไหนพื้นฐาน Compound Exercise คือคุณจะต้องฝึกจนหมดแรงครับผม เราก็จะไปหุ่นต่อไปก็คือหุ่น mesomorph ครับก็คือหุ่นที่แบบเป็น skinny fat ครับหุ่นที่แบบว่าก็คือหุ่นร่างกายแบบชนิดปานกลางครับผมก็คือมีไขมันไม่ได้เยอะมากมาย ไม่ได้อ้วนมากมาย ก็คือเหมือนเหมือนหุ่นหุ่นเหมือนกับผมเลยครับผมเนี่ย ซึ่งวิธีการกินก็คือจะกินยังไงก็คือ หนึ่งเราจะต้องกินสารอาหารให้ครบก่อนนะครับผมคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมัน กากใยไฟเบอร์ กินให้ครบก่อนครับ แล้วในเคสนี้ก็คือหุ่นเหมือนผมเนี่ย mesomorph เขาจะกินประมาณคือค่า ที ดี อี ค่า maintenance ก็คือไม่เยอะมากจนเกินไป ไม่น้อยมากจนเกินไปก็คือไม่เยอะมากไม่น้อยมากประมาณก็คือกลางๆก็คือไม่เยอะมากไม่น้อยมากประมาณสักห้าร้อยแคลครับผม แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ากินแป้งไม่เยอะมากไม่น้อยมาก คำตอบง่ายๆก็คือกินพอดีพอดีครับผม ไม่โหยจนเกินไป ไม่จุกเกินปึกจนเกินไปครับผม ส่วนรูปแบบที่สามก็คือ endomorph ครับผม คือชนิดร่างกายแบบคนอ้วนเลยครับผม คนที่ว่ามีรูปร่างใหญ่ก็คืออ้วนเลย body fat ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นครับผม เคสนี้จะกินไงก็คือก็กินสารอาหารให้ครบเหมือนกันครับผมคาร์โบไฮเดรตโปรตีนไขมันครับผม แต่ส่วนที่จะต้องลดก็คือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตครับผมกลุ่มที่ให้พลังงานก็คือกลุ่มแป้งครับผม คือเราจะต้องกินในค่าพลังงานลบครับผม แล้วเราจะกินยังไงให้รู้ว่าเรากินในค่าพลังงานลบ ก็ให้เรากินแป้งน้อยกว่าในอดีตไงครับผม ผมยกตัวอย่างก็คือสมมติว่าในอดีตเรากินคนก็คือไขมันเยอะเขาจะกินแบบกินพวกแป้งพวกอะไรเยอะเขาอาจจะกินข้าววันละสามจานสี่จานไอ้รวมทั้งก๋วยเตี๋ยวรวมทั้งราดหน้าอะไรที่เป็นแป้งอ่ะ จากกินเยอะๆก็คือเรามาเปลี่ยนพฤติกรรมการกินใหม่ก็คือตัดแป้งให้น้อยเราก็คือเอาลองกินข้าววันละสักสองจานก็คือสามจานก็สามจานไปเลยแค่พออิ่มพออิ่มในแต่ละมื้อครับผม นี่ก็คือวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วครับผมที่เขาเขาทำกันนะครับผมที่ว่าไม่ต้องนับแคลอรี่ครับผม ส่วนการนับสารอาหารก็คือเขาสังเกตยังไงก็คือเขาจะใช้ขวาฝ่ามือครับผมก็คือ โปรตีนประมาณสักสามถึงสี่ฝ่ามือครับผมแล้วไขมันก็ประมาณสักหนึ่งกรัมสองกรัมมือประมาณนี้ครับผม ส่วนแป้งก็คือก็คือกินตามความรู้สึกของเราครับผมว่าถ้าเราโหยเกินเราเราก็กินให้พออิ่มแต่ถ้าถ้าเราจุกเกินเราก็ลดมามันอยู่ที่เป้าหมายนะครับผมจะกินให้จุก จะกินให้โหยจะกินให้พออิ่มมันก็อยู่ในเป้าหมายในรูปร่างของเราอยู่แล้วครับผม ส่วนวิธีการสุดท้ายที่ยั่งยืนที่สุดครับผม ไม่ว่าเป้าหมายคุณจะเป็นการลดไขมันการสร้างกล้ามเนื้ออะไรก็ตามคือให้คุณถอดเสื้อครับผมแล้วก็ดูหุ่นตัวเองในกระจกครับผม แล้วจับตรงท้องส่วนล่างดูครับผม ถ้าสมมุติว่าเวลาผ่านมาสองเดือนสามเดือนแล้วก็คือไขมันคุณยังไม่ลดง่ายครับผม ก็ให้คุณก็คือ cardio เพิ่มขึ้นหนึ่งครับผมสองก็คือให้ลดกลุ่มคาร์โบไฮเดรตลงครับผมมันมีแค่นี้จริงๆครับ การดูแลหุ่นดูแลสุขภาพมันไม่มีอะไรยากอย่างที่เราคิดครับผม ไม่ว่าคุณจะทำสูตรการกินหาเหวยังไงสิ่งสำคัญที่สุดคุณก็ต้องถอดเสื้อดูตัวเองในกระจกอยู่ดีครับผม นี่คือสิ่งสำคัญครับเพราะว่าคนเรามันจะมีความพึงพอใจได้ก็ต่อเมื่อคือเห็นรูปร่างเราในกระจกครับผม